สวัสดีค่ะ พบกับป้าวรรณออสเตรเลียอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเช็ดหน้าเพื่อทำให้ผิวหน้า มีความกระจ่างใส ลดกระฝ้าที่ไม่พึงประสงค์นะคะ รวมทั้งท่านที่มีใบหน้าที่หมองคล้ำไม่สดใสนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่ใบหน้าที่ไม่เคยลอก ไม่เคยไปเลเซอร์ ไม่เคยไปทำอะไรมาก่อนนะคะ ก็คือเป็นหน้าธรรมชาติของเรา แต่ใบหน้าเราดูหม่นหมอง ดูไม่สดใส ป้าวรรณก็จะมาแนะนำลองมาทำตามป้าวรรณบอกนะคะ เผื่อเราจะสวยขึ้นมาบ้าง อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ ก็คือหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือน้ำส้มนะคะ แอปเปิลไซเดอร์ค่ะ นี่นะคะ อันที่สองก็คือสำลีค่ะ อันที่สามก็คือถ้วยเล็กๆใบหนึ่งสำหรับใส่น้ำส้มนะคะ สำหรับท่านที่ใบหน้าบอบบางมากที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็ลองใช้แบบผสมน้ำสักนิดหนึ่งนะคะ น้ำส้มสองส่วนใช้น้ำหนึ่งส่วนนะคะ ผสมดูนะคะ ค่อยๆทำไป เอาเลยนะคะ เราก็ทำไปเลย เราก็น้ำหนึ่งส่วนเราก็เทไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มไซเดอร์ไปอีกประมาณสองส่วนหนึ่งหยด โอ้ เยอะไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ประมาณเอานะคะเมื่อเราผสมนะคะ ผสม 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 ผสมให้เข้ากันแล้ว เราก็ใช้มือเรานี่แหละค่ะ มือเรานี่นะคะ อันนี้ต้องขอให้ระมัดระวังเรื่องอย่าให้เข้าตาเด็ดขาดนะคะ เพราะมันเป็นน้ำกรด น้ำกรดคือถึงเราจะผสมน้ำไปนิดหนึ่งแล้ว มันก็จะทำให้แสบตาทำให้ตาบอดได้นะคะ ก็พึงระวังนะคะ แต่มันก็เป็นวัตถุธรรมชาติ ก็พอเราได้แล้วนะคะ หมาดๆบีบหมาดๆแล้วเรามาทาตรงบริเวณที่เป็นฝ้าของเราเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการ ใช้วัตถุที่ไม่แพงมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันหาเงินยาก เราก็ใช้ประเภทแบบนี้ไป หรือท่านที่ ไม่มีน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์นี้นะคะ ก็ใช้มะนาวมะนาวก็ได้นะคะ แต่ก็ผสมนิดหนึ่งนะกับน้ำ หรือจะผสมกับน้ำผึ้งก็ได้ ระวังเรื่องตาของท่าน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที โอ้ น้ำส้มไซเดอร์นี่รู้สึก แสบตาเลย มันเป็นแอลกอฮอล์ด้วยเนาะ แสบตามากเลยนะคะ ก็ระวังอย่าให้เข้าตานะคะ ทุกท่าน ก็โปรดพึงระวังเวลาเราทำนี่ก็ระวังตัวเองด้วยแล้วฮะ ก็หลับตาไว้ สิบห้า นาทีนั่งสมาธิไป แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออก ล้างน้ำออกเสร็จเราก็ใช้น้ำอุ่นๆล้างออกเสร็จแล้วก็น้ำเย็นตบท้ายนะคะ พอเสร็จจากนั้นเราก็ใช้ครีมบำรุงผิวที่เราใช้อ่ะ แต้มให้หมดให้ทั่วหน้าแล้วก็อย่าลืมทากันแดดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ป้าวรรณขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ